พระวิเศษตัดกรรม ผลจากกรรมคือวิบาก หากกรรมถูกกระทำจนสำเร็จ แน่นอนว่าวิบากย่อมตามมา ประหนึ่งครกที่กลิ้งตกจากภูเขา อย่างไรเสียก็ต้องรับผลที่ตนเป็นผู้ก่อไว้ โดยมิอาจจะหลบหนี อย่างที่มีใครเที่ยวโฆษณาชวนเชื่อเอาไว้ ว่าสามารถประกอบพิธีตัดเวรตัดกรรม เพราะแม้แต่องค์ศาสดาท่านก็ยังต้องเสวยผลกรรม ที่ตามไม้ผลก่อนปรินิพพาน ประสาอะไรกับปุถุชนเช่นเรา จะคิดไปเข้าพิธีตัดกรรมลงโลกนั้นเล่า อาตมาบวชมาแล้วกว่า30พรรษา บวชมาตั้งแต่อายุครบบวชและก็บวชเรื่อยมา ถึงจะแก่พรรษาและแก่วัยคืออายุยังเข้า50ปีต้นๆแต่อาตมายังเป็นพระลูกวัดธรรมดาธรรมดารูปหนึ่ง ซึ่งแม้จะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นโน่นเป็นนี่ มีตำแหน่งในวัด มียศในสงฆ์ อาตมาก็ปฏิเสธเรื่อยมา มิใช่ว่าจะไม่ยอมเสียสละกายใจสร้างสรรค์พุทธศาสนาให้ดำรงอยู่สืบไป อย่างที่พระผู้ใหญ่บางรูปและชาวบ้านบางคนเข้าใจผิด เพราะความจริงแล้วอาตมาก็มีวัตรปฏิบัติเพื่อดำรงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดตลอดมา ที่ไม่ยอมรับลาภยศสรรเสริญก็ด้วยเหตุที่ตั้งปณิธานไว้กับตัวเอง และพระพุทธพระธรรมแล้วว่าจะปฏิบัติธรรมโดยแท้และจะประพฤติศีลโดยบริสุทธิ์ จึงไม่อยากให้มีกิเลสและลาภยศเข้ามาแผ่วพาน ความจริงข้อนี้เป็นเรื่องที่อาตมาต้องอธิบายให้ภิกษุบวชใหม่ทุกรูปทุกรุ่นเข้าใจ ในความเป็นภิกษุของอาตมา เพราะพระบวชใหม่เมื่อมารู้จักคุ้นเคยกับพระแก่พรรษาที่ไม่มีตำแหน่งไม่มียศก็ย่อมข้องใจและคิดไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควรได้ อาตมาขอยกตัวอย่างให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่ธรรมดานัก หรือใครจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่ธรรมดา แต่ในความรู้สึกของอาตมากลับเห็นว่าทุกสิ่งทุกเรื่องล้วนเป็นธรรมดาทั้งสิ้น เรื่องนี้เริ่มต้นเมื่อ10 กว่าปีก่อนที่วัดเก่าแก่ดั้งเดิมที่อาตมาบวชและจำพรรษาอยู่มาถึงทุกวันนี้นี่แหละ วัดนี้อยู่ในอำเภอเล็กๆของจังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งในภาคกลางตอนบน เป็นวัดที่สงบ บริเวณเหมาะกับการปฏิบัติธรรมอย่างยิ่ง แต่ด้วยกิตติศัพท์ในการประพฤติศีลปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ทำให้ญาติโยมจากที่ไกลๆไม่จากกรุงเทพก็ยังอุตส่าห์มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่ทุกอาทิตย์ เมื่อชาวบ้านเข้าวัดมากๆ เงินทองก็ไหลเข้าวัดตามมาในรูปของการบริจาค แล้วสิ่งก่อสร้างก็ผุดขึ้นตามความต้องการของญาติโยมผู้บริจาค ที่อยากให้บุตรหลานมาบวชและจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ กุฏิที่เคยมีแค่ 5-6 หลังก็เพิ่มจำนวนขึ้นเป็น10 ภิกษุที่เคยมีไม่เกิน10 รูปก็เพิ่มมา 2-3 เท่าในห้วงเวลาเพียง 5-6 ปี แล้ววันหนึ่งหลังจากที่อาตมาบวชและจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้มาได้15 ปี หลวงตาชวนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสครั้งนั้นก็เรียกอาตมาไปพบ เมื่อขึ้นไปบนกุฏิหลวงตาชวนอาตมาก็เห็นภิกษุรูปหนึ่งอายุไล่เลี่ยกับอาตมานั่งอยู่ใกล้ๆในท่าที่สงบสำรวม นี่ท่านริ ท่านเจ้าอาวาสหรือสมภารเอทักถามเป็นประโยคแรก เข้าเรื่องทันทีที่อาตมาทรุดตัวลงนั่ง กุฏิท่านริยังมีห้องว่างอีกห้องไม่ใช่หรือ ครับว่างมาตั้งแต่พรรษาที่แล้วล่ะครับ ดีฉันฝากท่านวิทย์ไปอยู่ด้วยนะ หลวงตาชวนบอกพร้อมบุยบายมาทางภิกษุร่างใหญ่ที่อาตมาเพิ่งพบหน้า ท่านวิทย์บวชมาจากเมืองปทุมแต่ท่านอยากได้วัดที่สงบวิเวกจำพรรษาอุปัชฌาย์ของท่านวิทย์เป็นสหธรรมิกกับฉัน ก็เลยเขียนจดหมายฝากให้มาอยู่กับฉัน ดูท่าทางสงบสำรวมเมื่อแรกเห็นแต่เมื่ออาตมาพามาถึงกุฏิของอาตมาและพาไปถึงห้องพักท่านวิทย์ก็เปลี่ยนท่าทางวาจากลับกลายเป็นอีกคนหนึ่งไปในบัดดล โอ้โหหลวงพี่นี่สมถะจังเลยนะเสื่อผืนหมอนใบแถมผ้าห่มอีกผืนหนึ่งเท่านั้นไม่มีอะไรอื่นเลยหรือครับวิทยุสักเครื่องก็ไม่มีหรือครับ ฉันชอบแบบนี้แหละไม่อยากมีอะไรมากกว่านี้หรอก ไม่น่าเชื่อพระวิทย์ยังพูดต่อได้เรื่อยๆผมรู้มาว่าญาติโยมเข้าวัดแน่นทุกอาทิตย์ไม่มีใครถวายปัจจัยอะไรมั่งเลยหรือหลวงพี่หรือว่าหลวงพี่ไม่รับ อาตมาได้แต่ยิ้มไม่อยากตอบคำถามเขาเพราะดูท่าทีพิลึกและมีพิรุธบางอย่าง อะไรอะไรหลายอย่างในวัดเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่พระวิทย์รูปนี้มาอยู่ที่นี่ เป็นความเปลี่ยนแปลงที่ดูดีในสายตาของฆราวาสหรือชาวบ้านแต่สำหรับสงฆ์อย่างอาตมารู้สึกว่าความเปลี่ยนแปลงนี้เป็นสัญญาณอันตรายต่อวัดต่อศีลต่อธรรมและต่อศาสนา พระประธานในวิหารหลังเล็กเก่าแก่ทรุดโทรมซึ่งอาตมาใช้เป็นที่ปลีกวิเวกนั่งสมาธิตลอดมานั้นกลายเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาด้วยความคิดของพระวิทย์ เครื่องมือในการเสี่ยงเซียมซีถูกจัดหามาเตรียมไว้ให้ญาติโยมพร้อมตู้ใส่ใบทำนายซึ่งพระวิทย์เป็นผู้เขียนขึ้นมาเองและสั่งพิมพ์มาเป็นที่เรียบร้อย ตู้กระจกสำหรับใส่เงินบริจาควางตั้งไว้ในวิหารทั้ง4ตู้ทุกตู้มีป้ายติดเชิญชวนบริจาคค่าน้ำค่าไฟค่าใบเซียมซี โดยเฉพาะตู้กลางตรงหน้าพระประธานในวิหารซึ่งไม่เคยปรากฏชื่อ ก็ถูกพระวิทย์ขนานนามให้เสร็จสรรพว่าพระพิชิตวิบากกรรม และป้ายที่ติดตู้นี้ก็เขียนว่าเชิญบริจาคสมทบทุนพระวิชิตวิบากกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเคราะห์กรรมทั่วประเทศ วัดที่เคยสงบวิเวกมานานนับศตวรรษเริ่มคึกคักขึ้นทีละน้อยทีละน้อยและในที่สุดก็คับคั่งด้วยผู้คนราวกับมีมหกรรมในวันเสาร์อาทิตย์โดยเฉพาะในวันก่อนหวยออก รู้สึกหลวงพี่จะไม่ชอบที่ผมทำให้วัดของเราคึกคักที่มีรายได้เดือนละหลายแสน พระวิทย์พูดกับอาตมาในตอนเช้าวันหนึ่งหลังจากร่วมกุฏิกันมากว่า3 ปี ไม่ใช่ว่าจะไม่ชอบหรอกนะแต่เฉยๆมากกว่าอาตมาตอบตรงๆแต่ดูหลวงพี่ไม่ยินดีกับผลงานของผมเลยไม่ติไม่ชมไม่คัดค้านแต่ก็ไม่สนับสนุนหลวงพี่ไม่เห็นด้วยกับงานที่ผมทำเพื่อพุทธศาสนาเลยหรือ พระวิทย์พูดพร้อมมองหน้าอาตมาเหมือนต้องการคำโต้แย้งชี้แจง แต่เมื่อเห็นอาตมามีสีหน้าเรียบเฉยแฝงรอยยิ้มน้อยๆยังไม่โกรธเคืองหรือชื่นชมพระวิทย์ก็ระบายความในใจต่อ หลวงพี่รู้ไหมว่าที่ผมบวชนี่ก็เพื่อสร้างบุญกุศลเพื่อตัดกรรม เพื่อกรรมจะได้ไม่ติดตามตัวไปถึงชาติหน้าชาติโน้นผมถึงได้ทุ่มเททุกอย่างเพื่อพุทธศาสนาหลวงพี่ก็เห็นว่าโบสถ์หลังใหม่กำลังจะก่อสร้างพรุ่งนี้มะรืนนี้แล้ว กุฏิผุดขึ้นอีกกี่หลังแต่ละหลังเป็นคอนกรีตแข็งแรงทนทาน สามารถรองรับพระบวชใหม่ได้อีกเป็นสิบสิบรูปไฟฟ้าก็สว่างไสวน้ำท่าก็ไหลสมบูรณ์ถนนหนทางก็สะดวกสบาย นี่ไงผลงานผมทั้งนั้นผลงานของพระร่วมกุฏิของหลวงพี่คนนี้นี่แหละ แต่หลวงพี่กลับไม่ยินดียินร้ายอะไรกับผมเลย คุณทำกรรมอะไรไว้มากมายนักหรือถึงต้องสร้างโน่นสร้างนี่เพื่อตัดกรรมเสียมากมายอย่างนี้ คำพูดทั้งหมดของพระวิทย์สะกิดใจอาตมาเพียงคำว่าตัดกรรมเท่านั้น ขอบคุณครับหลวงพี่ขอบคุณที่ยังให้ความสนใจผม พระวิทย์เหลือบมองไปทางหน้าต่างกุฏิแวบหนึ่งก่อนจะหันมาสนทนาต่อ หลวงพี่คงไม่รู้ว่าผมเคยเป็นผู้จัดการบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดำเนินกิจการด้านธุรกิจชายแดนผมมีรายได้สูงมากในแต่ละเดือนก็เลยกินมากเที่ยวมากเล่นมากผมเที่ยวผู้หญิงเล่นการพนันจนหมดตัวจนต้องปิดบริษัทนี้พร้อมเงินค่าเพชรพลอยของพ่อค้าพม่าที่เป็นคู่ค้ากับผมเขาตามล่าผม แต่ผมก็ใช้เงินที่โกงเข้ามาจ้างเจ้าหน้าที่ชายแดนหลายคนช่วยกันกลั่นแกล้งจับเขาเข้าคุก แล้วในที่สุดคู่ค้าชาวพม่าคนนั้นเขาก็ตายในคุก พอเขาตายทุกอย่างก็จบผมสำนึกผิดก็เลยขอบวชชดใช้หนี้กรรมแต่มาคิดว่าถ้าบวชเฉยๆคงจะตัดกรรมไม่หมด จึงคิดทนุบำรุงศาสนาด้วยวิธีที่หลวงพี่เห็นนี่แหละครับ บาปหรือบุญนั้นมันอยู่ในจิตใจของเราจริงๆเมื่อพระวิทย์ระบายความรู้สึกและเปิดเผยเรื่องราวที่อัดแน่นออกมานานให้อาตมาฟัง ก็ดูเขาจะสบายใจขึ้นมากสำคัญที่สุดคือพระวิทย์รู้สึกว่าอาตมาให้ความสนใจ และเข้าใจเขามากขึ้นกว่าแต่ก่อนหลายเท่านัก ทุกค่ำคืนก่อนจำวัดอาตมาจะชวนพระวิทย์สนทนาธรรมบอกให้เขาเข้าใจเรื่องเวรเรื่องกรรมว่ากรรมนั้นเหมือนเมล็ดพันธุ์พืชที่เราโปรยหว่านลงบนดินซึ่งย่อมจะงอกงามขึ้นมาตามธรรมชาติหว่านข้าวเปลือกก็ได้ต้นข้าวหว่านเมล็ดงาก็ได้ต้นงา หลังจากสนทนาธรรมกันอย่างต่อเนื่องพระวิทย์ก็ดูท่าทีสงบสำรวมขึ้นมากการพูดจากับญาติโยมกรรมการวัดและแม้แต่กับคนงานที่มาสร้างโบสถ์หลังใหม่ก็นุ่มนวลไม่วางอำนาจอีกต่อไป คืนหนึ่งหลังสนทนาธรรมจบสิ้นอาตมาก็เตรียมตัวจำวัดแต่พระวิทย์กลับใช้ไฟฉายสะพายย่ามลงจากกุฏิไป พร้อมกับบอกว่าจะไปตรวจตราทั่ววัดโดยเฉพาะที่วิหารเก่ากลัวพวกคนงานจะแอบงัดเข้าไปขโมยพระพุทธรูปและเงินในตู้บริจาค พระวิทย์ปฏิบัติเช่นนี้ทุกคืนก่อนจำวัดบางทีก็ตื่นขึ้นมากลางดึกออกไปตรวจตรารอบวัด เหตุผลที่พระวิทย์บอกอาตมาทุกครั้งก่อนลงจากกุฏิไปก็คือพวกคนงานพม่าไว้ใจไม่ค่อยได้ แล้วในเช้ามืดวันหนึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาตมาตื่นขึ้นก็ไม่เห็นพระวิทย์ออกจากห้องเตรียมตัวบิณฑบาตอย่างเคย จึงเข้าไปปลุกแต่ไม่เห็นจึงคิดว่าพระวิทย์คงออกไปตรวจตราความเรียบร้อยในวัดเหมือนเคยอาตมาก็เลยลงจากกุฏิไปตามพระวิทย์จุดแรกคือที่วิหารเก่าซึ่งอาตมาก็เจอพระวิทย์จริงๆอาตมาต้องตกใจยังบอกไม่ถูกที่เห็นพระวิทย์นอนจมกองเลือดอยู่ที่หน้าวิหารเก่า ตรงหัวใกล้ทัดดอกไม้ตรงเหนือใบหูขึ้นไปนั้นมีรอยแตกปริยุบลงไป เห็นได้ชัดเจนไฟฉายยังตกอยู่ข้างตัวแต่ย่ามหายไป อาตมารีบนำความไปบอกเจ้าวาดและโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาชันสูตรพลิกศพและในตอนสายวันเดียวกันตำรวจก็จับคนงานก่อสร้างโบสถ์หลังใหม่2 คนไปสอบสวน รุ่งขึ้นอีกวันเจ้าหน้าที่ก็มาบอกเจ้าวาดว่าจับตัวคนร้ายที่ฆ่าพระวิทย์ได้แล้วซึ่งก็คือ2 คนงานก่อสร้างชาวพม่าที่นำตัวไปสอบสวนแต่แรกนั่นเอง ทั้งสองรับสารภาพว่าใช้ไม้ตีทัดดอกไม้พระวิทย์เพื่อชิงทรัพย์ เพราะเคยเห็นในย่ามพระวิทย์มีพระเครื่องเลี่ยมทองสุกปลังร้อยเป็นพวงอยู่นับ10 องค์ อาตมารู้สึกแปลกใจตรงที่ว่าพระวิทย์เคยโกงเงินพ่อค้าชาวพม่าแต่แล้วก็ต้องมาตายเพราะคนงานชาวพม่า และทั้งที่มาบวชเพื่อตัดกรรมพระวิทย์ก็ไม่สามารถตัดกรรมที่ตนเองได้ก่อไว้ได้เลย